สวัสดีค่ะเด็กๆ
วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยกันค่ะ โดยคุณครูมีใบงานให้เด็กๆทำนะคะ ก่อนอื่น เด็กๆอ่านทบทวนพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนคู่ก่อน และฝึกเขียนพยัญชนะตามรอยปะค่ะ และเมื่อเขียนตามรอยปะเสร็จแล้ว เด็กๆพาน้องโบเดินทางไปโรงเรียน โดยลากเส้นตามทางพยัญชนะกอไก่ถึงทอถุงค่ะ เรามาทำใบงานด้วยกันที่โรงเรียนนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กมาฝึกอ่านสะกดคำนะคะ ก่อนอื่นเรามาฟังคำชี้แจงก่อนค่ะ
คำชี้แจง 1. ฝึกอ่านสะกดคำวันละ 5 คำ 2. อ่านทุกวันศุกร์ 3. ผู้ปกครองต้องเซ็นชื่อทุกครั้งที่เด็กฝึกอ่าน 4. ครูทบทวนและเซ็นชื่อทุกครั้งที่เด็กฝึกอ่าน 5. ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือค่ะ
ค่ะคำแรกนะคะ ช่องแรกพยัญชนะ ช่องที่2สระ ช่องที่3ประสมคำ เราไปดูตัวแรกนะคะกอไก่ออกเสียงว่ากอ สระอะออกเสียงว่าอา แล้วกออะกะ อ่านพร้อมกันนะคะกอ อะ กะค่ะอีกครั้งหนึ่งค่ะกอ อะ กะค่ะคำต่อไปนะคะ ช่องแรกพยัญชนะ ช่องที่2สระ ช่องที่3ประสมคำนะคะ ดูตัวแรกนะคะมอม้าออกเสียงว่ามอ สระอะออกเสียงว่าอา มออะมะอ่านพร้อมกันนะคะมอ อะ มะอีกครั้งหนึ่งค่ะ มอ อะ มะค่ะคำต่อไปนะคะ ช่องแรกพยัญชนะ ช่องที่2สระ ช่องที่3ประสมคำค่ะเริ่มมาอ่านนะคะปอปลาออกเสียงว่าปอ สระอะออกเสียงว่าอา ช่องที่3ปออะปะอ่านพร้อมกันนะคะปอ อะ ปะอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปอ อะ ปะค่ะ คำต่อไปนะคะ ช่องแรกพยัญชนะ ช่องที่2สระ ช่องที่3ประสมคำค่ะมาดูตัวแรกนะคะจอจานออกเสียงว่าจอ สระอะออกเสียงว่าอะ ประสมคำเป็นจออาจะอ่านพร้อมกันนะคะจอ อา จะค่ะอีกรอบหนึ่งค่ะจอ อา จะค่ะ คำต่อไปนะคะช่องแรกพยัญชนะช่องที่2สระ ช่องที่3ประสมคำค่ะเรามาอ่านนะคะตัวแรกทอทหารออกเสียงว่าทอ สระอะออกเสียงว่าอา ทออะทะอ่านพร้อมกันหนึ่งเที่ยวนะคะทอ อะ ทะอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทอ อะ ทะค่ะ เด็กๆอย่าลืมอ่านทบทวนฝึกอ่านสะกดคำด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ